สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนะครับ วันนี้อยู่กับรถที่ฮอตที่สุดในประเทศไทยอีกแล้วนะครับ Everest สี่คูณสี่ คันนี้นะครับ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะ เพราะเป็นสีพิเศษ Sedona Orange นั่นเองนะครับ มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านบนกันเลยนะครับ ตัวด้านบนอันนี้ลูกค้านะขอติดตัวหนังสือเพิ่มนะคำว่า Everest นะครับ เป็นสีดำด้านนะ ก็จะตัดเข้ากับตัวรถที่เป็นสีส้มได้เป็นอย่างดีนะครับ กระจังหน้าเป็น Raptor วี หก ตัวอักษร FORD ดำตัดส้มไฟสิว สาม จุดนะครับ สีเหลืองอมส้มแบบนี้นะ ก็จะเข้ากับชุดกระจังหน้านะครับ ตัดกับตัวไฟของเขานั่นเอง Matrix แอล อี ดี นะครับ สีสว่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือตัว Daytime Running Light นั่นเอง ในไฟ Matrix แอล อี ดี ของตัว Daytime Running Light เนี่ยสามารถแปรผันนะความสว่างของตัว Daytime ได้ด้วยนะครับ เพิ่มความสว่างลดความสว่างเองอัตโนมัติ รวมถึงไฟหน้านะครับ เปิดปิดไฟอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ รวมแสงกระจายแสง มีไฟมุมต่ำ มีการปิดเปิดไฟเฉพาะจุดลดการแยงตารถคันข้างหน้าทำให้เองทั้งหมดเลยนะครับ ในชุดนี้เขาเรียกว่าไฟอัจฉริยะตัวใหม่ Matrix แอล อี ดี นั่นเองอ่ะด้านล่างของตัวรถนะลงมานะครับ ลงมาด้านล่างตัวรถที่เห็นติดอยู่ตรงนี้คือชุดแต่ง Victor นั่นเองนะครับ เป็น Victor Set นะ ก็จะติดคางไปทั้งหมดเลยนะครับ คางด้านหน้านะ นี่คือชุด Victor ทำสีตามสั่งได้นะครับ แล้วก็ตรงจุดเว้นเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็จะเว้นไว้ให้ตรงรุ่นทั้งหมดแล้ว มีอะไรกันอีกนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามามาถึงตัวด้านข้างตัวรถกันบ้าง ซุ้มล้อที่เห็นตัวนี้นะครับ ซุ้มล้อ สาม นิ้วแบบหยักนั่นเอง นี่ก็เป็นเซตของตัว Victor Set นะครับ จะได้ซุ้มล้อมาด้วย แล้วลูกค้าก็เปลี่ยนล้อนั่นเอง ล้อเดิม ยี่สิบ ตรงนี้ ยี่สิบ เหมือนกันครับ ใช้เป็น Marvel Clip แดง ยางใช้เป็น Lenso Tire นะครับ ตัว Road Terrain นะ อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด นั่นเอง เบอร์ของตัวซีรีส์ยางก็อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ซึ่งไซส์มันเนี่ยจะ up มาเยอะกว่ายางเดิมนะครับ ยางเดิมคือ สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ งั้นตัวนี้แก้มยางเท่ากับยางเดิมติดรถ แต่หน้ายางเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ มิลนะ ก็เท่ากับว่าการเกาะถนนการเกาะโค้งนะครับ การยึดเกาะของตัวรถมีความดีกว่ายางเดิมติดรถนะครับ แต่ไม่ใช่มีข้อดีอย่างเดียวนะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เรื่องของ performance ในการประหยัดน้ำมันการออกตัวก็จะอืดแล้วก็ช้ากว่ายางเดิม เพราะว่าหน้ายางมันกินมากขึ้นนั่นเองนะครับ มีความเสียดทานเพิ่มเข้ามา โช้คเดิมนะ ตัวนี้โช้คตัวเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนปีกนกตัวเดิมทั้งหมด แล้วพอยางมันใช้เป็นตัวนี้นะครับ เซตนี้แก้ม ห้าสิบห้า สังเกตว่ามันจะพอดีกับตัวซุ้มนะ ตัวนี้ยังไม่ต้องปาดนะครับ แต่ถ้ามีการเขาเรียกว่าเพิ่มแก้มไปอีกนะครับ เป็น สองเจ็ดห้า หกศูนย์ เนี่ย จะต้องมีการปาดซุ้มแล้วนะครับ เพื่อให้ตัวล้อต่างๆนะครับ มันติดตั้งได้ในชุดนี้ แต่สเต็ปนี้ตัวช่วงล่างตัวซุ้มล้อยังไม่ต้องปาดนั่นเองอ่ะมาจุดต่อไปนะครับ ตัวนี้คือเดิมจากรุ่นไทเทเนียมทั้งหมดเลยนะ มีติดตั้งกันศาสตร์เพิ่มนะครับ ครอบมือจับเพิ่มเข้าไปนะ ตัดแดง ซุ้มล้อด้านท้ายคือในเซต Victor นะ ไล่มาถึงด้านหลังกัน ในชุดด้านหลังของตัว Everest นะครับเขาเรียกว่าไฟ Signature แอล อี ดี Signature แอล อี ดี มีตัวไหนบ้างนะครับ เซตนี้เลย นะครับ ขีดขึ้นมาแบบนี้นะสองฝั่งนี่คือ Signature แอล อี ดี มาจากตัวรถ แต่คำว่า Everest ที่สว่างแสบตาอยู่ตรงนี้นะติดตั้งเพิ่มเติมนะครับคาดท้าย Everest มีไฟได้สีสันได้ความสวยสวยงามนะครับ แต่ลำบากคนมองคนต่อตูดแน่นอนนะเพราะความสว่างนะครับ อาจจะมีการรบกวนสายตาของผู้ร่วมทางแต่เราสวยและเราเท่นะฮะนั้นอย่าได้แคร์เพราะว่าฟอร์ดดุดันนะครับ ไม่เกรงใจใคร นี่คือคอนเซปต์แล้วแต่เลือกเลยนะครับ ชอบแบบนี้ก็ติดได้นะแบบนี้คาดท้ายนะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างในชุดวิกเตอร์นะครับจะเป็นปลายคู่แบบนี้ในชุดสเกิร์ตนะครับดูเป็นทรงเหมือนมีท่อคู่เข้ามาเติมเข้ามาเสร็จ แล้วก็ตามด้วยสปอยเลอร์ด้านบน ตัวนี้ก็คือชุดของวิกเตอร์นะครับมันจะมีสเต็ปครอบจากตัวเดิมมานะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนกับ มีเหลี่ยมมีมุมนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์คาดมาแบบนี้ ก็จะเป็นในทรงของวิกเตอร์นั่นเองอ่ะ นี่คือตัวรถการตกแต่งรีวิววิกเตอร์เปลี่ยนล้อต่างๆนะครับ ในรุ่นนี้ภายในเนี่ยเขาเรียกว่าตัวจัดเต็มอยู่แล้ว เกียร์ไฟฟ้านะครับพี่ๆน่าจะดูกันมาเยอะมากแล้วว่าเกียร์ไฟฟ้าเป็นยังไงโหมดใช้งานเป็นยังไง หรือถ้าคนยังไม่ได้ดูนะครับ เข้าไปใน playlist ของช่องก๊อฟก๊อฟมีรีวิวจัดเต็มไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ เรื่องของการใช้งานต่างๆนะ วันนี้ก็ฝากนะครับ คนที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe ให้ช่องของก๊อฟหน่อยนะครับ นี่ก็คือ Everest ที่ฮอตที่สุด อยากได้รถต้องจองมีแค่นี้เท่านั้นนะครับ อยากได้รถต้องจองแล้วมาพร้อมกับความอดทนรอนะเพราะรถตัวนี้รอนานแต่ถามว่ารอแล้วคุ้มไหม คุ้มแน่นอนกับสเปคที่จัดเต็ม เรียกว่าเป็น เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ เจ็ด ที่นั่งก็เรียกไม่ผิดนะ เอส ยู วี นะครับ เพราะว่า Ford บอกว่ารถของเขาเป็น เอส ยู วี แล้วไม่ใช่ พี พี วี นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ